วันนี้มาเปิด ดูรองเท้าน้องมาตามนะครับ เล่นฟุตบอล ตั้งแต่อนุบาลสามนะครับ จนถึงปัจจุบันนะอยู่ปสามครับ รองเท้าเขา ตั้งแต่อนุบาลสามใช้รองเท้าไปกี่คู่นะครับสตาร์ทครับท้าไปหนึ่งคู่สองคู่สามคู่ สี่คู่ห้าคู่นะครับตั้งแต่อนุบาลสามจนถึงปัจจุบันใช้ห้าคู่นะ ใช้น้องใช้ตัว เนเนเมซิสครับ ทั้งสาม เนเมซิสหมดเลยนะ สี่คู่ แล้วมีพี ตัวสีดำเป็น Predator ตัวเดียว ใช้ บ่อยที่สุด ก็คือ ที่น้องชอบใส่คือคู่นี้กับ Predator นะ กับเนเมซิสสีนี่สีขาวนี่นะขาวส้มนะ มีเนเมซิสตัวนี้เพิ่งเอามาใหม่ ไอตัวนี้อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะไม่ได้ เออตัวนี้เพิ่งมาใหม่ สิบสาม เค สี่คู่เนี้ยไอ้สามคู่เนี้ยสีส้มสีขาวสีดำเป็น สิบสอง เค นะน้องเพิ่งขยับไซส์ เป็น เป็น สิบสาม สิบสาม เค ตัวเมสซี่นะ ใช่ไหม ไม่รู้นะ แต่เขาเรียกตัวไอเนเมซิสนะ สามตัวนี้ มีคู่สีดำเป็น Predator คู่เดียว จะ ขยับเป็นจะไปใส่ไนกี้อ่ะแต่ไนกี้ของเด็กอ่ะ ไซส์ ไปหาที่ไหนก็สตาร์ทอยู่ที่ สามสิบห้าขึ้นนะ ถ้าไม่ ไม่ไม่บอกเป็นสิบ สิบสอง เค สิบสาม เค ถ้าบอกเป็นไซส์ไซส์เท้าของไทยก็คือ น้องไซส์สามสามนะ สามสองไอ้สามหนึ่ง มีสามหนึ่งก็เป็น สามสาม แต่ไนกี้ สตาร์ทที่สามสิบห้าน้องใส่ไม่ได้ เราก็เลยใส่แดดมาตั้งแต่ ตอนเด็กๆเลยนะ ใส่ใส่แดดมาตั้งแต่ อยู่อนุบาล อยู่อนุบาลสามครับคู่สีเขียวครับผม ในเมสซี่เนี่ย มันเป็นสีเขียวเสร็จ คู่สีเขียวอนุบาลสามประมาณ สิบ สิบเอ็ด เค มั้ง เก้า เค สิบเอ็ด เค จำไม่ได้นะถ้าพูดผิดขอโทษนะ แล้วก็เมียมาตัวนี้นะใส่ได้แป๊บเดียว ในเมสซี่เนี่ยตัวนี้ สิบสอง เค ครับแดดครับ มันเท่ากันกับสองสองคู่นี้นะ Predator ก็ สิบสอง เค ตัวเมสซี่ อ่าเนเมสซี่สีขาวเนี่ยขาวส้มเนี่ยก็ สิบสอง เค นะ ใส่สองคู่นี้ได้แต่ใส่คู่นี้ไม่ได้นะ อืมเพราะว่ามัน มันกัดแล้วก็มันเหมือนขับไปนะครับแต่ไซส์เดียวกัน งงปะไซส์เดียวกัน สิบสอง เค นะครับเนี่ย เป็น สิบสอง เค อ่า สิบสอง สิบสองครึ่งด้วย สิบสอง เค เอ้ย สิบสอง เค ของ ยู เค ยู เค ถ้า ยู เอส เป็น สิบสองครึ่ง อืม ผมไม่รู้ขนาดไซส์ว่าแล้วเขาจะดูกันยังไงนะ อืม สามสิบครึ่งถ้าเป็นของไทยอะถ้าเป็น ที่เขาไซส์รองเท้าไทยเขาทำก็คือน่าเป็น สามสิบโอ้นี่เหล็กมาเนี่ยสามสิบครึ่งยังไม่สามเอ็ดเลย เออ ถ้าเป็นของ เขียน เจ พี อ่ะไม่รู้เขาว่าไงเนี่ยเป็นร้อยแปดสิบ ของจีนนะ เจ พี น่าเป็นเจแปนมาแล้วก็มีจีนมาจีนร้อยแปดสิบ ญี่ปุ่นเป็นร้อยแปดสิบห้าเนาะ ของฝรั่งเอ้ยพูดผิดของ ยู เอส จะเป็นสิบสองครึ่ง ของ ยู เค จะเป็น สิบสอง เค อ่ะเนี่ยสามสิบถึงว่าใส่ไม่ได้ดูผิดมันตั้งแต่แรก ถึงว่าลูกใส่ไม่ได้ อันนี้จะเป็น สิบ เค สิบครึ่ง เป็นเท้าไทยก็ยี่สิบแปด อันนี้ใส่ตั้งแต่ คู่สีเขียวเนี่ยตั้งแต่อนุบาลสาม เป็นยี่สิบแปดมาสามสิบครึ่ง ฮะ อันนี้ สิบ เค พี เค อะไรกันดูกัน อันนี้เป็นอ่า สิบ เค ถูกแล้ว สิบ เค ยี่สิบแปดนะไซส์รองเท้านะ สิบ เค สิบ เค คือไซส์ยี่สิบแปด นี่เป็น เมเมสซี่คู่นี้เป็นอ่า สิบสอง เค ไซส์เท้าจะเป็นสามสิบครึ่งนะ คู่เนี้ยเมสซี่คู่เนี้ย อ่า สามสิบครึ่ง สิบสอง เค สามสิบครึ่ง โหนี่ใส่มากสุด เลือนลางแล้วนะอันเนี้ยอันนี้เป็น สิบสาม เค อ๋อ ใส่ สิบสาม เค มาตั้งนานแล้วนี่เราเข้าใจผิดมาตั้งนาน โอเคโอเคนี่ สามสิบ เค เค ตามไซส์แหละมาอนุบาลสามแล้วก็เป็นสามสิบ อนุบาลใส่ใส่ยี่สิบแปด มาสามสิบครึ่ง ตอนแรก สิบ เค มาสิบสอง แล้วมา สิบสาม เค โอเค สิบสาม เค สองคู่เลย Predator ก็ สิบสาม เค โอเคนะตัวเนี้ย สิบสาม สามคุณนี่ สิบสาม เค มั้งนะโอเค อืม เราเป็นพ่อซื้อรองเท้าจำไม่ได้ เนี่ย สกินน้องนะ ใช้รองเท้าตั้งแต่ อนุบาลสามนะครับ จนถึงปสามตัวนี้ฮะ หมดสตาร์ทไปหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่ครับ ปัจจุบัน ใช้สามคู่นี้ ครับผม สลับกันใช้นะสามคู่นี้สองคู่นั้นใช้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวให้น้องสืบทอดไปครับ มีน้อง ที่นี่ลูกหลานเป็นผู้ชายหมดเลยนะให้เล่นฟุตบอลหมด ต่อไปก็น้องก็จะใส่สองคนนี้ พอเสร็จแล้วก็น้องก็ต่อใส่สองคนนี้ จะรองเท้าจะดีนะ ผมจะทำความสะอาดให้ตลอด แล้วก็ ดูแลอย่างดีนะรองเท้าสตาร์ท ต่อไปน้องสิบสอง สิบสาม เค นะ อาจจะปีหน้าจะเป็นขยับไซส์ขึ้นเลยแล้วครับ เป็น รองเท้าสามห้า เบอร์เท้าไทยประมาณสามห้า สามหน้า ตอนนี้ สามสิบสามมันสิบ สิบสาม เค น่าจะขยับไปเป็นประมาณสิบห้า เค ผมไม่รู้ไซส์นะ น่าจะประมาณนี้ ผมตอนนี้ขนาดดูไซส์ยังมั่วเลยนะ โอเคครับผม สกินน้องฮะ ใช้รองเท้าครับ ตั้งซ้อมบอลตั้งแต่อนุบาลสามจนถึงปสามตอนนี้ฮะ ใช้รองเท้าไปห้าคู่ครับ ดันฮะ ดันถึงที่สุดฮะ ใจรักฟุตบอลฮะ ต้องไปให้ไกล ไปให้ถึงครับผม บ๊ายบายครับ ฝากช่อง ฝากช่อง อ่า ทาง TikTok ด้วยนะครับ MatamStreamer ครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube ครับ อ่า MatamChannel ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ